Good morning หมานการ์เด้นสวัสดีครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว วันนี้มา พาชม โขงช้างของหมานการ์เด้นนะครับ ที่ไม่ได้ถ่ายมานานเลยนะครับ ผมวันนี้โอกาสดีก็เลยจะรีบได้อัปเดตนะครับ ว่าน้องโตมากแค่ไหนแล้วนะครับผมของเรามีทั้งช้างเหลืองช้างขาวนะ มาไล่ไปดูทีละแถวเลย อันนี้เป็นน้องหูช้างด่างเหลืองครับ โอ้โห ดูความด่าง สวยมากนะครับผมลายดีมาก น้องนี้เป็นสาวแล้วกำลังมีหน่อครับ หน่อเล็กๆยังไม่ออก อยู่ไหนนะ นี่ไง เออแต่ว่าใบสวยมากครับผม นี่อันนี้เป็นแก๊งช้างขาวของเรา อันนี้ก็หน่อมาเต็มเลย แต่ยังไม่ขึ้นสูง นี่ครับ อันนี้ไม้หน่อครับผม ช้างเหลือง อันนี้ไม้ไข่ โตเร็วมากต้นนี้ไม้ไข่สวยด้วยนะครับ มาแก๊งช้างขาวนี่ เริ่มมีหน่อแล้ว เอ๊ะต้นนี้มีหน่อยังหน่อเผือกเลยนะครับ แต่ไม่ต้องกลัวนะครับลุ้นได้ครับผม นี่มาดู สาวสวยของเราอีกหนึ่งต้นครับ นี่ สวยมากแม่ ขาวขาว ให้หน่อแล้วสามหน่อแล้วเนี่ย อีกสักสองวีค่อยตัดชำนะครับ อันนี้เป็นสาวเขียวด่างน้อย แต่ว่า แบบนี้ให้ลูกดีมากแนะนำ นะครับ นี่อันนี้คุณแม่ใหญ่ คุณแม่ใหญ่เดี๋ยวจะแยกลูกแล้วนี่ อันนี้ไม้ไข่ออกแต่หน่อไม่โต งงเหมือนกัน นี่ อันนี้นะช้างขาวแม่สาวอันนี้ออกหน่อแล้วเพิ่งเห็น ตบตบตบจู นี่ครับ อันนี้ก็กำลังจะออกหน่อ จุ๊บจุ๊บ อันนี้ก็สาวๆยังไม่ออกหน่อนะครับ นี่ อันนี้อันนี้ด่างเขียวเอ้ยด่างขาวแต่ด่างน้อย แต่ด่างกระจายทุกใบ ลูกออกมาดีนะครับ ใบที่สองคือสวยเลยนี่ยังไม่กลาง นี่ด่างน้อยไม่กลัว ลูกสวยมากแน่นอนต้นนี้ อุ้ย ติดต้นนี้ด้วย นี่อันนี้แม่สาวของเรา อันนี้ เผือกของเรา เผือกน้อย แต่ลูกไม่เผือกเด้อนี่ นี่ เผือกก็ปลูกได้นะครับ แนะนำเลย อันนี้ช้างเหลืองเบบี ใครสนใจช้างเหลืองติดต่อมานะเยอะๆสวยๆเยอะๆเลยนะครับ นี่อันนี้ขาวยังไม่ออกหน่ออันนี้ออกหน่อแล้วอ๋อยัง นี่เลี้ยงช้างก็รุนแต่หน่อเนี่ยนี่ สาวสวยฟอร์มประกวดแต่ไม่ได้ประกวดเพราะว่าอยู่ในท่อ สวยมากครับสเตีย ตึ๊ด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  เก๋ๆเลย อันนี้ฟอร์มไม่ประกวดแต่สวยมากเหมือนกัน ช้างขาว จึ๊บจึ๊บโอ้อะไรเผือกๆไม่ให้ดูหรอกใบเผือกให้ดูใบสวย ขาวพยัคฆ์ครับ เอ้ สวยมาก เดี๋ยวจะให้ดูฟอร์มประกวดของหูช้างด่างขาวแต่ไม่ได้ประกวดเช่นเดียวกันเพราะว่าลงท่อหนึ่งสองสามปึ๊บจี้ โอ้ต้นนี้คือสวยมากให้หน่อแล้วด้วย อันนี้เป็นต้นแม่นะครับต้นเล็กๆแต่เป็นต้นแม่เพราะว่ามันมีต้นแฝดคู่มาส่วนต้นลูกของเขาลูกสาวก็สวยไม่แพ้แม่เลยครับนี่ ด่างดีมากด่างโคนนี่สวยมากเลย ครับ อ่ามาดู ขาวพยัคฆ์ครับต้นลูกต้นเมื่อกี้อยู่ข้างแม่ให้หน่อแล้ว ขาวพยัคฆ์ตอนนี้เรามีหน่อชำอยู่นะครับนี่หน่อนี้ ตุ๊ดตุ๊ด สนใจทักมานะขาวพยัคฆ์ได้แล้ว มาดูขาวพยัคฆ์แต่เป็นใบเขียวแต่สำหรับใบเขียวของเรานั้นความพิเศษคือ ลูกด่างครับ นี่ด่างดีด้วย ด่างสวยด้วย แต่แม่เขียวหมดนะ เป็นความพิเศษของขาวพยัคฆ์ อันนั้นก็ช้างขาว อันนั้นกำลังเข้าฟอร์มครับ มาที่เพชรสยามครับตึงดึง เพชรสยามสวยมากดูใบโอ้ งามครับ เพชรสยามมีหน่อยังมีมีหน่อชำไว้หน่อหนึ่งแล้วครับ แล้วก็ มีอีกประมาณ เยอะ แต่ว่ายังไม่สูงเท่าไหร่อบอยู่ ใครรอเพชรสยามรอเลยนะ เดือนหนึ่งนี่รับรองมาแน่นอน นี่ครับความสวย ตุ๊ดตุ๊ดเพชรสยามไม่แพงเด้อ ต้นนี้เลี้ยงเดือนสองเดือนก็ออกหน่อแล้วครับ อันนี้แบบแห้งผมเลี้ยงแบบน้ำไปด้วยนะครับ จริงๆแบบน้ำก็ดีนะ อันนี้เป็นแก๊งที่เพิ่งลงหูช้างด่างขาวทั้งหมดเลย นะครับอ๋อพาไปดูต้นลูกแสนสวยก่อน นี่ เป็นความชอบส่วนตัวผมชอบด่างไม่เยอะมาก แต่ว่าแบบนี้คือให้ลูกสวยมากนะ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปดูต้นหนึ่งเพิ่งจะลง ต้นนั้นเพิ่งจะลง เพิ่งจะลงแต่ความสวย ระดับโลก นี่ เป็นยังไงล่ะครับ สวยมากครับต้นนี้หูช้างด่างขาวอันนี้เพิ่งลงไม่ได้แค่สี่วันเองค่ะ แต่น้องเด้งมากแล้ว นะครับอบอยู่ไม่นานก็ลงได้เลยนี่ครับ เป็นต้นตั้งแม่ของเรา นี่ครับ สวยเนาะ จริงๆ นี่ใครใครอยากได้หูช้างด่างเหลืองเรามีเบอร์นี้นะ ต้นใหญ่แล้วนี่ในแก๊งของเรานี่ เลือกให้ได้ เออ แล้วก็เบอร์ใหญ่เบอร์นี้ด้วยนะครับอยากได้ด่างแบบไหน กรุณาบอก มีต้นนี้ด้วย ต้นนี้ใหญ่มากนะครับ นี่แต่ต้นนี้เราส่งได้ในเฉพาะกรุงเทพนะครับเราขายอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ไม่เกินนี้ สำหรับหูช้างด่างเหลืองนะครับต้นนี้สเตีย สวยแน่นอนนี่มีหน่อแล้วนะครับนี่ อันนี้กระถางสิบนิ้วใหญ่มาก นี่ครับถ้าเทียบกับพ่อดูแล้วกันผมขับรถไปส่งให้ได้แต่เฉพาะกรุงเทพนะครับกรุงเทพสมุทรปราการเนาะส่งได้ถ้าใครสนใจนะ เออให้เบอร์โทรทิ้งไว้เลยจะได้โทรหานะครับหรือไม่ก็โทรมาเบอร์ผมก็ได้นะครับเดี๋ยวให้ไว้ นี่นะช้างด่างเหลืองพันสองท่านเองครับ นี่ปั้นฟอร์มประกวดไปโลดนี่ต้นนี้สวย นะครับ นี่เรามีไม้รอประกวดแต่ไม่รู้จะได้ประกวดปีไหน <laughs> คือต้นนี้ครับหูช้างด่างขาว ไม่รู้จะด่างดีหรือเปล่า แต่ใบนี้มันสวยอ่ะก็เลยปั้นประกวด ประกวดเองนะ <laughs> ไม่กล้าไปประกวดกับชาวบ้านครับเพราะว่าไม่รู้จะสวยหรือเปล่า นี่นะครับ จริงๆหูช้างด่างเหลืองเรามีสองต้นนะต้นใหญ่นี่ครับอันนี้กำลังชำอยู่ อันนี้ก็ด่างระดับต้นๆของโลกเหมือนกันนี่ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดสวยแน่นอนนะครับ นี่ ดง ดงหูช้างของเรา กี่ต้นแล้วไม่รู้ตั้งแต่แม่อย่างเดียวไม่ได้ขายเลย นี่ครับสี่แปด เก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบ เจ็ด แปด เก้า สิบ เฉพาะต้นแม่ขาวน่าจะยี่สิบสี่ยี่สิบห้าแล้วครับ ยี่สิบห้าละจะสามสิบละ อยู่ในนู้นเท่าไหร่ อยู่นู้นอีกสี่ เป้าหมายของเราก็ มีช้างขาวเต็มท่อตรงนี้ นะครับ เพราะช้างเหลืองมีพอแล้ว รู้จักคำว่าพอด้วยนะ <laughs> เฮีย ไม่หรอกจะขายบ้างอะไม่มีตังค์แล้ว <laughs> นี่ครับ กำลังโตน้องโตช้าอยู่นะครับ แต่ไม่ได้ว่าแต่ไม่ได้จะจะช้าเลยก็เห็นเห็นรูปเห็นร่างอยู่เป็นผลเป็นดอกอยู่นะครับ ออกหน่อมาให้เราจับชำตั้งแม่อยู่ครับผม นี่แบบเผือกแบบไหนเราเลี้ยงหมดเลยนะครับ เพราะว่าลูกออกมาเนี่ยเราคาดเดาไม่ได้เลย ว่าจะสวยเบอร์ไหน อย่างต้นนี้นะครับ ดูลูก เบอร์นี้เลย ผมชอบใบแบบนี้มาก เพราะว่าด่างไม่เยอะแต่ลูกคือสวยมากนะครับ แบบนี้ก็ลูกสวยเช่นเดียวกัน แบบนี้ไม่ต้องลุ้นเลย คือด่างลายทหารเนี่ยเอาจริงสวยสุดละ ผมเห็นด่างสเตียผมซื้อด่างสเตียมาไม่นิ่งไม่นิ่งเท่าไหร่นะครับ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัว แต่ถ้าเป็นด่างลายทหาร อันนี้ตอนแรกๆด่างแค่นี้นะ เนี่ย ใบต้นๆของเขาแบบนี้ แต่พอมาใบสามใบสี่นี่คือแบบนี้เลยครับ นี่ หน่อแบบ <coughs> หน่อไม่ต้องลุ้นเลย เพราะว่ายังไงก็ด่างสวยอยู่แล้ว เนี่ยครับ อันเนี้ยใบแรกๆอ่ะด่างไม่เยอะนะ เนี่ยครับ แบบนี้ แบบนี้ แต่ใบล่าสุดนี่ ด่างทั้งใบทั้งลำต้น เพราะงั้นเนี่ยลูกออกมาคือสวยแน่นอนนะครับ อันนี้ต้องรอฟอร์มใหม่ก่อน เพราะว่า ลูกออกมา เนี่ย อันเนี้ย เผือกเกือบสองใบ แต่ลูกออกมาคือด่างแล้วนะ นี่ แบบนี้ครับ นี่ครับ แล้วต้นหนึ่งก็ด่างด้วยนะครับผม เพราะงั้นซื้อช้างก็ซื้อได้หลายรูปแบบครับ แต่อย่าเผือกมาก แค่นั้นเอง แต่เผือกก็ ให้ลูกสวยเช่นเดียวกัน ไม่ต้องห่วงนะครับ เลี้ยงช้างลุ้นได้ทุกใบครับผม ใบสวยๆ อันนี้มันโดนน้ำเยอะหน่อย มันก็เลยดูช้ำน้ำเพราะว่า ละอองฝนกระจายมานะครับ เราก็จะมีผลผลิตออกมาเรื่อยๆแล้วนะครับ ฝากติดตาม สวนช้างขาวสวนช้างเหลืองนะครับ ของหมานการ์เด้นด้วยนะครับ มีทั้งบอนนาไทย ขาวพยัคฆ์นะครับผมบอนนาไทยเพชรสยามครับ นี่กำลังสวย เรามีหน่อชำมีหน่ออะไรไว้คอยบริการแล้วนะครับ ราคาไม่แพง ติดต่อมาเด้อ เพราะติดต่อช้าก็จะไม่ได้นะ หลายท่านคือบอกว่าอยากได้อยากได้แต่ว่าพอเราใส่เบอร์ไปก็ไม่ได้โทรมา แนะนำให้ใส่เบอร์ไว้ได้เลยครับนะครับผม หรือไม่ก็ก็ทักเฟซหมานการ์เด้นนะครับ ทักเฟซหมานการ์เด้นเลย เจอปุ้ยแน่นอนนะครับผม นี่เดี๋ยวเจอ ส่งรูปส่งอะไรให้ดูนะครับ จะได้ต้นไม้ไปไว้เลี้ยงสวยๆนะครับ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ อีกทีน่าจะหลายอาทิตย์เลย <laughs> บ๊ายบาย